เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการกระจายงาช้างไปทั่วโลกเป็นอันดับสองรองจากจีน ซึ่งส่งผลเสียให้แก่ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของประชาคมโลก และหากสถานการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไป ในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงว่าไซเตสจะมีมติคว่ำบาตรทางการค้ากับประเทศไทย ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนไทยเป็นวงกว้าง ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งที่การค้างาช้างเป็นเพียงการกระทำของบุคคลกลุ่มเล็กๆเพียงเศษเสี้ยวเดียวในสังคมไทย International March for the Elephant หรือการรณรงค์การยุติการค้างาช้างโลก ที่จัดขึ้นพร้อมกันกว่า สี่สิบสอง เมืองทั่วโลกเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ถือเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วย เพราะเป็นการยืนยันสู่สายตาประชาคมโลกว่า เราไม่สนับสนุนการค้างาช้างอีกต่อไป ซึ่งภายในงานมีทั้งศิลปิน ดารา และชาวไทย ที่ตระหนักถึงความสำคัญได้ออกมาพูดแทนช้างกันอย่างมาก
งานนี้นี่อินเตอร์มาก ๆ เลยเดินพร้อมกันทั่วโลกเลยค่ะ วันเดียวกัน เราก็เลยมาแสดงพลังของเราด้วยค่ะ ในการ
เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะ
อ่าเป็นการต่อต้านการค้าขายงาช้างนะคะ เพราะว่าทุก ๆ สิบห้า นาทีเชื่อไหมคะ มีช้างตายบนโลกนี้หนึ่งตัว ปีหนึ่งมี สามหมื่นห้าพัน ตัวที่ต้องตายแค่ถูกตัดเอางาช้าง คุณผู้ชมคงคิดแล้วใช่ไหมคะว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะคุณก็คิดเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันลดละเลิกการซื้องาช้างกันนะคะ
เราต้องเลิกฮะถ้าถ้าถ้าเห็นใครใช้เราต้อง anti เลยเราต้องแบบ คือต้อง anti อ่ะผมไม่ไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าทุกอย่างนะสัตว์ไม่ว่าจะเป็นตะพาบอะไรก็แล้วแต่ที่แบบผมว่ามันต้อง anti ให้หมดอ่ะ
ไม่รู้นะนี่มันรู้สึกว่าแค่เรากินเนื้อเขาเนี่ย มันก็มันก็รบกวนเขามากพออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องใช้เฟอร์นิเจอร์แบบที่ได้มาด้วยความตายของคนอื่น มันก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยเท่เนาะ
ไม่คือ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 ผมผมคิดว่า ถ้าคุณออกกฎหมายให้มันเป็นกฎหมายแล้วลงโทษแบบหนักๆจริงๆอ่ะมันก็ทำได้ไอ้นี่มันฆ่ากันเวลาเป็นๆอ่ะมันมันไม่มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วอีกอย่างช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองวีรกษัตริย์สมัยก่อนที่เรานึกออกไหมก็มีวีรกรรมแบบช้างอ่ะเป็นตัวช่วยเรามาตลอดแล้วทุกวันนี้เราเห็นช้างเดินเหมือนกับไม่มีคุณค่า เราควรจะดูแลเอาใจใส่เขามากๆนะเขาเป็นเขาเป็นประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ช่วยกู้บ้านกู้เมืองของเรามานะแล้วทุกวันนี้เขาตกต่ำมากอ่ะแล้วใครจะไปช่วยเขาได้อ่ะ ไม่มีใครช่วยเขาเลยอ่ะมันไม่มีใครช่วยเขาคุณไปดูช้างในทีวีโดนกับระเบิดอย่างเงี้ย ปล่อยทิ้งให้ตายเงี้ยมันน่าเวทนามากเราเป็นคนน่ะ ทำไมจิตใจเราแบบผมก็ไม่เข้าใจนะ เราเป็นคนไทยที่เป็นพุทธด้วยนะเราเป็นพุทธด้วยนะ
ส่วนที่ไม่เห็นด้วยนี่เขาได้เสนอยังไงบ้าง
ส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็คือเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็บอกอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่ามัน มันมันมันไม่ได้เพราะมันก็มีปัญหาใช่ไหมเรื่องช้างตายบ้าง ไปฆ่าช้างเอางาแล้วก็ มีการไปจับลูกช้างออกมาพรากพรากลูก ออกจากแม่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาลูกช้างมาฝึกแล้วก็กลายเป็นช้างบ้านอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ระยะลักษณะแบบนี้บ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องปรับปรุงแล้วกฎหมายมันก็เป็นกฎหมาย เก่าแล้วนะครับบ้านเมืองก็พัฒนา มาขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ต้องเราก็ต้องปรับปรุงนะครับ
มันก็เหมือนกับเราเอาฟันคนอื่นมาไว้ในบ้านนะครับคือเราถอนฟันตัวเองมันเจ็บไหมครับ
แต่เรายังมีฟันปลอมแต่ช้างนี่ไม่มีนะ
ใช่แล้วเอางาออกไปเนี่ยช้างตายนะครับ ฆ่าเขาเพื่อเอางามาเนี่ยมันมันเหมือนแบบกินหูฉลามแล้วปล่อยฉลามไปแล้วฉลามก็ไม่ตายอะไรเงี้ย เก็บภาษีแพงๆครับใครมีงาช้าง
โอ้ยต้องเข้าคุกเลยครับใครฆ่าช้างเข้าคุกลูกเดียวครับ
เนี่ยค่ะทุกคนพูดเหมือนกันหมด
คิดยังไงคะ
ก็คิดยังไงก็คือเหมือนแบบว่าก็คือเพิ่มกฎหมายให้แรงๆสำหรับคนที่ทำความผิดในแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆช้างคือเป็นสัตว์ที่เราควรที่จะจะอนุรักษ์เอาไว้อะไรเงี้ยเป็นเออเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเพราะคนไทยไม่ควรจะทำ
คือเวลาที่เราเห็นช้างเดินอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่ที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเราก็ควรจะอยู่บ้านเรา ไม่ควรจะไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยนะก็สลับที่กันคือรู้สึกว่าเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะช่วยกันได้แบบสมมติถ้าเราเจออาจจะโทรไปบอกสักที่หนึ่งที่เขาแบบว่าพอที่จะช่วยได้อะไรเงี้ยเอาเอาช้างกลับไปเก็บที่เดิมหรืออะไรเงี้ยได้ก็น่าจะดี แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องแบบเรื่องฆ่าช้างหรือว่าเรื่องเอาลูกไปเลี้ยง หรือเรื่องงาเป็นว่ามันเป็นเรื่อง
ใช่
ฆ่ากันเนาะ
เอางาช้างไปช้างเสียชีวิตทันทีนะครับ
มันโหดไป
ช้างเป็นสัตว์ที่ใจดีอ่อนโยนแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชาตินะคะคิดว่าเราควรจะช่วยเหลือมัน ไม่ใช่แค่เป็น สัตว์แบบมาเดินขอทานหรือว่าใน ยังไงอะ circus อะค่ะแค่งานแสดงอะไรเงี้ยเราควรอนุรักษ์มันอย่างจริงจังช่วยเหลือมัน เลิกฆ่ามันเพื่องาน
วันนี้ รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ เอ็ม บี เค ได้มีส่วนในการที่จะให้ใช้สถานที่ในการเป็นจุดเริ่มในการรณรงค์ที่จะเดิน ต่อต้านการค้างาช้างหรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับช้างนะครับ ทาง เอ็ม บี เค เนี่ยเรามีเรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะสนับสนุนกิจการ การ ที่เป็นประโยชน์สำหรับสาธารณชนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเรื่องช้าง เพราะอะไรครับเพราะช้างนี่คือคือสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
ขบวนของเราเริ่มตั้งที่หน้าบาร์บุญครอง และเริ่มเดินไปตามถนนในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร เรามาที่นี่เพื่อทวงถามสิทธิแทนช้าง สิทธิที่เขาควรจะได้รับอิสระ สิทธิที่เขาควรจะได้มีความปลอดภัย สิทธิที่เขาควรจะได้อยู่บ้านเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ ผมขอเป็นตัวแทนที่พูดแทนช้างกล่าวคำขอบคุณทุกๆหน่วยงานทั่วโลก ที่ร่วมช่วยเหลือเราพร้อมกันทั่วโลกในวันนี้ และเราจะจดจำสิ่งเหล่านี้ และถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกหลาน ให้ตระหนักและรู้ว่า ยังมีมนุษย์อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพให้กับเรา
Stop killing elephants! Stop selling ivory! Stop killing elephants! Stop selling ivory! Stop killing elephants! Stop selling ivory! Stop killing elephants! Stop selling ivory!